ตัวแปรที่ 1 คือเพศนะครับ มี2 choice คือชายกับหญิง อันที่ 2 อายุ อันนี้ขอให้เป็นการเก็บจริง ก็คือระบุไปเลย 20 21 25 30 ระบุไปเลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในรายการ Easy Statistic สถิติง่ายๆ แค่ปลายนิ้วทางช่อง SmartResearchThai กันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้มากันใน EP ที่ 2 แล้วนะครับ เรื่องที่อยากจะมาแนะนำสำหรับโปรแกรม SPSS ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปของโปรแกรมละกัน เอากระชับง่ายๆ ก็คือว่าเมื่อเราเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเจอ 2 แท็บที่สำคัญนะครับ คือ Data View หรือที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะ ลักษณะหน้าตาจะเหมือน Excel ก็คือแนวตั้งเนี่ยเป็นตัวแปร และแนวนอนเนี่ยเป็นการคีย์ข้อมูลตามแถวหรือว่าเคสต่างๆ และอีกแท็บหนึ่งก็คือ Variable View Variable View นี้คือหน้าต่างสำหรับการจัดการกับตัวแปร คือเป็นการบอกว่าตัวแปรที่มีอยู่ในชุดเนี่ยมีตัวแปรชื่ออะไรบ้าง ตัวแปรนั้นมีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง เช่น มีจุดทศนิยมกี่ตัว ก็คือตรง decimal มี label หรือว่าคำอธิบายว่าอย่างไรบ้าง หรือมี value ก็คือมีโค้ดว่าอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนเนื้อหาที่จะเอามาใช้ในการทดลองการคีย์ข้อมูลนะครับ ก็มีตัวอย่างมาให้ 4 ตัวแปรเนาะ ตัวแปรที่ 1 คือเพศนะครับ มี2 choice คือชายกับหญิง อันที่ 2 อายุ อันนี้ขอให้เป็นการเก็บจริง ก็คือระบุไปเลย 20 21 25 30 ระบุไปเลย ระดับการศึกษาขอเป็นง่ายๆคือ3 choice คือต่ำกว่าปริญญาตรี ปริญญาตรีและสูงกว่าปริญญาตรีนะครับ ส่วนความพึงพอใจเนี่ยมี 5 ข้อย่อย และในแต่ละ 5 ข้อย่อยมี 5 choice นะครับ ก็คือตั้งแต่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ไม่เห็นด้วย เฉยๆ เห็นด้วย และเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ เอาละเราลองมากลับมาที่โปรแกรมแล้วมาเริ่มกัน ก่อนอื่นเลยเราก็มากำหนดตัวแปรก่อน ต้องไปที่หน้า variable view ตัวนี้ แล้วก็กำหนดตัวแปรไว้ในชื่อ name นะครับ เมื่อกี้อันแรกเราบอกว่าเพศก็คือ gender เราก็พิมพ์ไปเลยแบบนี้ง่ายๆ enter ลงมาไว้ก่อน อันที่ 2 อายุก็ age enter ลงมาไว้ก่อน อันที่ 3 บอกว่าเป็น education ก็ง่ายๆ Education ตามนี้ อันที่ 4 ก็จะเป็นความพึงพอใจใช่ไหมครับ ก็เรามี 5 ข้อก็ขอตั้งว่า Z 1 Z 2 Z 3 Z 4และ Z 5นะครับ ง่ายๆแบบนี้อ่ะทีนี้ถ้าเราดูตามตัวแปรเหล่านี้เราจะเห็นว่ามีแค่ตัวแปรอายุหรือว่า age เนี่ยตัวเดียว ที่บอกว่าให้เติมตอบจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะเว้นว่างไว้ เราจะไม่ setting อื่นๆใดนะครับ ต่อมาที่จะ setting เพิ่มเติมคือตัว label กับตัว value นะครับ ตัว label เนี่ยเป็นป้ายกำกับ เราอาจจะกำกับเป็นภาษาไทยไว้ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไม่กำกับก็ได้ โปรแกรมมันทำงานได้ แต่เรากำกับไว้เพื่อให้เรารู้ หรือถ้าเกิดเราจะส่งต่อไปให้คนอื่นทำงาน ส่งต่อไปให้ทีมงานคีย์ข้อมูลต่อเนี่ย เราอาจจะกำกับ label ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็บอกไปว่าของ gender คือเพศ age ก็คืออายุ education ก็คือการศึกษา แล้วก็ Z1 ถึง Z5 ก็เป็นความพึงพอใจ เราก็อาจจะเขียนง่ายๆว่าความพึงพอใจข้อ 1 นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละงานจะเขียนไว้อย่างไร ผมเขียนไว้ประมาณนี้ก่อน ต่อมา value ก็คือกำกับว่า choice ไหนคืออะไรนะ อย่างเพศเนี่ยเมื่อกี้บอกมี2 choice ใช่ไหมอ่ะเราก็มาเข้าที่ value คลิกเข้าไปที่ value จะเห็นปุ่มจุดๆนะครับ ก็คลิกเข้าไปต่อนะ เราจะเจอว่า value คือการให้เลข สมมุติว่าเราให้เลข 1 เลข 1 นะครับ แล้วก็ label มีค่าว่าชาย แล้วเราก็คลิกที่ add ต่อมา value ที่ 2 ก็คือถ้าเราคีย์ไปเลข 2 เนี่ย จะให้ค่าเป็นผู้หญิง add ไป แล้วก็โอเค เสร็จแล้วของ gender ต่อมาของ education เมื่อกี้บอกว่า 1 คือ ต่ำกว่าปริญญาตรีใช่ไหมครับ value 2 ก็คือ ปริญญาตรี และ value 3 คือ สูงกว่า ปริญญาตรีนะโอเคเรียบร้อยสำหรับความพึงพอใจนะครับ เราจะมี 5 ข้อ เราจะทำการระบุค่าเพียงข้อเดียว แล้วจะทำการ Copy ไปอีกที่เหลือนะครับ เริ่มจาก choice ที่ 1 ก่อน choice 1บอกว่าไม่เห็นด้วย อย่างยิ่งเนาะ choice 2เป็นไม่เห็นด้วย choice 3เป็น เฉยเฉย choice 4เป็นเห็นด้วย และ choice 5เป็น เห็นด้วยอย่างยิ่ง กด add โอเคไหมครับเนาะเสร็จแล้วก็กดโอเคตรงนี้ เราจะได้ value ของ z1 แล้วทีนี้เราจะทำการ copy ก็คือเราต้องเอาเมาส์มาชี้ที่ตัวอย่างนี้ คือพยายามให้ เมาส์อยู่ข้างหน้าตัวที่เราจะ copy ก่อน คลิกขวา copy นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาเมาส์มาลากเลย ให้ขึ้นแถบแบบนี้ แล้วก็กดวาง ก็จะได้แล้ว ทีนี้เราจะเห็นว่ามีเลข 0000 อยู่เนี่ย เป็นจุดทศนิยม ก็คือเป็นตัวกำกับตัวนี้แหละ ง่ายๆก็คือเรามากำกับ 1 ตัวก่อน ให้ decimal เนี่ย หรือทศนิยมเนี่ยเป็น0นะครับ เสร็จแล้วเราก็มา copy เหมือนกัน แล้วก็วางไปในทุกอัน ที่เราอยากให้ ไม่มีจุดทศนิยมอ่ะ หรือทศนิยมเป็น0นะครับ เท่านี้ เสร็จแล้ว เราก็จะไปที่หน้าต่าง Data View แล้วก็ทำการคีย์ข้อมูล สมมุติลองคีย์กันเล่นๆนะครับ Gender สมมุติเป็น1เนาะ อายุก็ 20 ปีนะการศึกษาต่ำกว่าป.ตรี ความพึงพอใจอาจจะให้ 4 5 4 5 4 นะครับ เทคนิคส่วนตัวของผมก็คือใช้คีย์บอร์ดที่ขวามือจะเป็น ตัวเลขเรียกว่า numpad แล้วก็ซ้ายมือจะจับไปที่ปุ่มแท็บ สังเกตนะ สมมตินะครับ 2 แล้วก็กดแท็บ อายุ 25 กดแท็บ การศึกษา 2 กดแท็บนะ แล้วความพึงพอใจเนี่ย เทคนิคส่วนตัวเวลาดูคือเราจะจำทีละ 5 ข้อ สมมุติเราจะ เห็นในกระดาษแล้วว่า 4 4 5 4 4 ทันไหมแบบนี้จะทำให้เราทำงานได้คล่องขึ้นนะครับ โอเค หลังจากนี้ก็ทำการเซฟ ตัวนี้แล้วก็บันทึกไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บไว้ นะครับ โอเคครับ